สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพุธที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 17:08 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายมุสตอฟา มามูด มุสตอฟา เอลกูนี เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นางออมเนยา ฮามัด มามูด เอลกูนี ภริยาเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ประจำประเทศไทย ร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2565 เป็นวันที่ 3 วันนี้เวลา 13:23 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2565 ณ อาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเป็นวันที่ 3มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญา ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ และมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 2,835 คน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นสถาบันการศึกษาที่โดดเด่นด้านการเกษตร อาหาร ป่าไม้ ประมง และสิ่งแวดล้อม ในระดับชาติและนานาชาติ มีการบูรณาการองค์ความรู้โดยใช้แนวทางศาสตร์พระราชามาประยุกต์เข้ากับการจัดการศึกษาของมหาวิทยาลัย ปัจจุบันมีโครงการจัดตั้งอุทยานการแพทย์และโครงการจัดตั้งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อจัดการเรียนการสอนการวิจัยเพื่อผลิตแพทย์และให้บริการทางการแพทย์แก่ประชาชน ในบริบทของเวชศาสตร์การเกษตรและชีวนวัตกรรมตลอดจนรองรับสังคมผู้สูงอายุและการเกิดโรคอุบัติใหม่แห่งแรกของประเทศไทยและเอเชีย โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความว่า เมื่อ2 วันที่ผ่านมาข้าพเจ้าได้พูดกับบัณฑิตในที่ประชุมนี้ว่าการที่บัณฑิตจะสร้างความเจริญมั่นคงให้แก่ตนเองและชาติบ้านเมืองได้นั้นต้องอาศัยความรู้ทางวิชาการการรู้จักปรับตัวให้ทันการทันโลกและการยึดมั่นในคุณธรรมความสุจริตโดยเฉพาะอย่างยิ่งความกตัญญูรู้คุณอันเกิดจากพื้นฐานจิตใจที่ประณีตละเอียดอ่อนสามารถรับรู้คุณความดีของผู้อื่นได้ ในวันนี้ใครจะกล่าวเพิ่มเติมแก่ท่านทั้งหลายว่าบัณฑิตคงจะมีเป้าหมายในชีวิตและย่อมปรารถนาที่จะบรรลุเป้าหมายนั้นด้วยกันทุกคน แต่การจะทำให้ได้ดังที่กล่าวบางครั้งบางคนอาจจะพบว่าเป็นสิ่งที่ไม่ง่ายนัก และมีอุปสรรคขัดขวางอยู่เป็นอันมาก บัณฑิตจึงต้องตั้งมั่นในเป้าหมายของตนแล้วพิจารณาหาหนทางหรือวิธีการปฏิบัติที่จะบรรลุเป้าหมายนั้น โดยใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่อย่างเต็มที่เมื่อมีอุปสรรคปัญหาใดๆเกิดขึ้นก็ตั้งสติให้มั่นคงใช้ปัญญาพิจารณาสาเหตุของปัญหาแล้วแสวงหาแนวทางแก้ไขให้ตรงจุด ข้อสำคัญจะต้องมีความเพียรพยายามอันกล้าแข็งจะได้มุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้โดยไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาใดๆถ้าทำได้ดังนี้บัณฑิตก็จะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายหากเป้าหมายนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่ถูกต้องแล้วความสำเร็จที่แต่ละคนได้รับก็จะยั่งยืนสืบไป
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานในพิธีเททองหล่อพระพุทธวรายุวัฒนศาสดา วันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงเป็นประธานในพิธีเททองหล่อพระพุทธวรายุวัฒนศาสดาซึ่งจัดสร้างขึ้นในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 8 รอบ 26 มิถุนายน 2566 และโปรดให้เชิญไปประดิษฐานณวัดถ้ำสุขเกษมสวรรค์จังหวัดลำปาง พระพุทธวรายุวัฒนศาสดาจำลองจากพระพุทธรูปปางประทานพร เป็นศิลปะศรีวิชัยประยุกต์ที่สมเด็จพระพุทธปาพจนบดีเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามยุคที่ 5 ให้สร้างขึ้นไว้ประจำวัดเขาไกรลาดอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และมีการจัดสร้างขึ้นอีก2 ครั้งเนื่องในโอกาสสำคัญและในปีนี้เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบ 26 มิถุนายน 2566 สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกจึงโปรดให้จัดสร้างเป็นครั้งที่ 3 มีขนาดหน้าตัก 29 นิ้ว โดยจะเชิญไปประดิษฐานณเจดีย์ทรงล้านนาประยุกต์วัดถ้ำสุขเกษมสวรรค์อำเภอเถินจังหวัดลำปางซึ่งได้รับประทานนามว่าพระธาตุปาพจนุตตมมงคลมีความหมายว่าเจดียสถานที่สถาปนาขึ้นเพื่อบูชาพระอุดมปาพจน์ซึ่งนำมาซึ่งความเจริญที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วและยังเป็นการอุทิศถวายเป็นอนุสรณียะแด่สมเด็จพระพุทธปาพจนบดีด้วย
องคมนตรีติดตามและขับเคลื่อนโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในเขตพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมติดตามความก้าวหน้าโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเหนือเขื่อนป่าสักอันเนื่องมาจากพระราชดำริในเขตพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งสำนักงานกปร.และกรมชลประทานดำเนินโครงการสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำป่าสัก โดยก่อสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดกลางในจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน 6 โครงการปัจจุบันดำเนินการแล้วเสร็จและในปีงบประมาณ 2567 จะมีการสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยชะเอมอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นโครงการพระราชดำริเมื่อปี 2564 ในช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะลงพื้นที่ไปติดตามโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยเล็งอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอวิเชียรบุรีเป็นหนึ่งใน7โครงการพัฒนาแหล่งน้ำเหนือเขื่อนป่าสักก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี 2558 ปริมาณเก็บกักน้ำ 17.20 ล้านลูกบาศก์เมตรมีการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำกลุ่มพัฒนาห้วยเล็งเพื่อการเกษตรอันเนื่องมาจากพระราชดำริและกลุ่มพื้นฐานจำนวน 4 กลุ่มมีสมาชิก 194 คน สำหรับแผนพัฒนาระยะต่อไปคือการขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยเล็งและการปรับปรุงระบบส่งน้ำอ่างเก็บน้ำห้วยเล็งโดยจะมีโครงการปรับปรุงระบบท่อส่งน้ำ MP พร้อมอาคารประกอบห้วยเล็งโครงการปรับปรุงระบบส่งน้ำคลองดาดคอนกรีตและโครงการปรับปรุงระบบส่งน้ำบ้านเขาสูงอ่างเก็บน้ำห้วยเล็งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเก็บกักน้ำในฤดูฝนและช่วยเหลือราษฎรให้มีน้ำสำหรับการเกษตรต่อไป
องคมนตรีเป็นประธานเปิดงานน้อมรำลึกและเฉลิมพระเกียรติวันนวมินทรมหาราชพระบิดาแห่งการพัฒนาพลังงานไทย วันนี้ที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งสยามสเคปพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานเปิดงานน้อมรำลึกและเฉลิมพระเกียรติวันนวมินทรมหาราชพระบิดาแห่งการพัฒนาพลังงานไทยซึ่งกระทรวงพลังงานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกฟผ.จัดขึ้นระหว่างวันที่ 11-13 ตุลาคม 2566 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรด้วยทรงนำความรู้ด้านพลังงานมาประยุกต์ใช้ในพระราชกรณียกิจต่างๆเพื่อช่วยเหลือราษฎรโดยภายในงานจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติที่แสดงถึงพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาญาณด้านพลังงานได้แก่ด้านพลังงานน้ำพลังชีวภาพพลังทดแทนพลังทรัพย์ในดินและเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งทรงสร้างความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศจากหลากหลายโครงการที่ทรงริเริ่มส่งผลให้ประเทศไทยสามารถพึ่งพาตนเองได้และเป็นแนวทางในการวางนโยบายด้านพลังงานของประเทศจวบจนปัจจุบัน นอกจากนี้มีการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์การมอบหนังสือพลังแผ่นดินแก่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและโรงเรียนเครือข่ายโครงการห้องเรียนสีเขียวกว่า 20 แห่ง
สำนักพระราชวังขอแจ้งการวางพวงมาลาเนื่องในวันนวมินทรมหาราชพุทธศักราช 2566 สำนักพระราชวังขอแจ้งการวางพวงมาลาถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชพุทธศักราช 2566 ณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันศุกร์ที่ 13 ตุลาคม 2566 โดยวันพฤหัสบดีที่ 12 ตุลาคม 2566 รับลงทะเบียนวางพวงมาลาตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 18 นาฬิกา วันศุกร์ที่ 13 ตุลาคม 2566 วางพวงมาลาและถวายสักการะช่วงที่ 1 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาช่วงที่ 2 ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึงเวลา 24 นาฬิกา วันเสาร์ที่ 14 และวันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคม 2566 ถวายสักการะตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 21 นาฬิกา ทั้งนี้ผู้ที่ประสงค์จะวางพวงมาลากรุณาลงทะเบียนเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้อำนวยความสะดวกสถานที่ตั้งพวงมาลา
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะต่อไปเป็นภารกิจของนายกรัฐมนตรีค่ะ นายกรัฐมนตรีเดินทางเยือนมาเลเซียอย่างเป็นทางการเพื่อแนะนำตัวหลังเข้ารับตำแหน่งพร้อมร่วมมือกันผลักดันเปลี่ยนพื้นที่ขัดแย้งให้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจรวมถึงขยายความร่วมมือด้านการค้าการลงทุนทางด้านเกษตรและอาหารที่ไทยมีความมั่นคงสูงโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันนี้เวลา 9 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี เดินทางออกจากบรูไนดารุสซาลามด้วยเที่ยวบินพิเศษ ถึงกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ในเวลา 11:10 น.โดยมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาเลเซียให้การต้อนรับ จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียณพระราชวังอิสตานาเนอการาณกรุงกัวลาลัมเปอร์ โอกาสเดินทางเยือนมาเลเซียอย่างเป็นทางการ ก่อนที่จะเดินทางมายังสำนักนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ณ เมืองปูตราจายา เพื่อพบหารือกับดาโตะเซรีอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย โดยผู้นำทั้งสองประเทศได้ถ่ายภาพร่วมกัน และรับชมการแสดงต้อนรับ รวมถึงลงนามในสมุดเยี่ยม นายกรัฐมนตรีของไทยและมาเลเซียได้หารือทวิภาคีแบบเต็มคณะ โดยหลังเสร็จสิ้นการหารือทั้งสองประเทศแถลงข่าวร่วมกัน นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการเยือนมาเลเซียอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ ถือเป็นมิติใหม่ในการทำงานร่วมกัน เพื่อให้การปฏิบัติเห็นผลเป็นรูปธรรมมากขึ้น โดยเน้นความร่วมมือทางด้านอาหาร การเกษตร รวมถึงอาหารฮาลาล เนื่องจากไทยมีความมั่นคงทางอาหารสูง ขณะเดียวกันควรมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างกัน เนื่องจากชาวมาเลเซียเดินทางเข้ามาเที่ยวในไทยมากเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนด้านความมั่นคงจะเปลี่ยนพื้นที่ความขัดแย้งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ เพื่อนำมาซึ่งความมั่งคั่ง เพิ่มมูลค่าการค้าการลงทุนระหว่างกัน
Excellency has kindly mentioned that the way in which we do business going forward between the two countries, since we are very, very close nation, the best of friends for a long time, the task force scheme is probably the best way to go forward. We agree to turn the minor war zone into a trade zone. We try to bring prosperities to the people in the Deep South and the Northern Malaysia.
เช่นเดียวกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียชื่นชมว่าการเยือนครั้งนี้เป็นการเจรจาความสัมพันธ์ทางการทูตรูปแบบใหม่ที่สามารถเห็นผลได้จริง ซึ่งหลังจากนี้ทั้งสองประเทศจะมาติดตามผลกันใน1 เดือนข้างหน้า โดยนายกรัฐมนตรีมาเลเซียกล่าวด้วยว่าขอให้ข้าราชการไทยโชคดี เพราะนายกรัฐมนตรีของไทยมีเป้าหมายที่มุ่งมั่นและจริงจังในการผลักดันภารกิจให้สำเร็จตามเป้าหมาย
It is, of course, An unusual pleasure for us to receive you, a very important neighbor, I mean key neighbor for Malaysia, and I must congratulate you for taking helm of the Kingdom of Thailand. With your credentials, particularly in the business sector, I understand your focus and also mine, other than the normal security issues, is of course trade and investments, which is rare in our
ส่วนช่วงค่ำวันนี้นายกรัฐมนตรีมาเลเซียเป็นเจ้าภาพเลี้ยงรับรองอาหารค่ำเพื่อเป็นเกียรติแก่นายกรัฐมนตรีของไทยที่ทำเนียบนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย และหลังเสร็จสิ้นภารกิจแล้ววันพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีจะออกเดินทางจากมาเลเซียไปยังประเทศสิงคโปร์เพื่อเยือนอย่างเป็นทางการในโอกาสเข้ารับตำแหน่งต่อไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน จบข่าวประจำวันนี้แล้วนะคะคุณธนสร อมาตยกุลดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ